ありふれた一日が素敵な日になってゆく。ほら、そうやって何度でも喜びは巡る。
กาละแมร์ทนไม่ไหวหลังเห็นนนกุลลงภาพนี้แฟนๆแห่แซวถึงแอฟทักษอรสนั่นในทีนี้นะคะคงไม่มีใครหวานเกินคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิงอย่างพระเอกสุดฮอตนนกุลชานนท์สันตินธรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวดผมนะรอพี่เขาได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนานก่อนหน้านี้นะคะก็ทำเอาสาวๆที่ได้ยินคำตอบของนนกุลนะคะร้องหวีดหนักมากอยากมีนนกุลเป็นของตัวเองวาสนาผู้ใดเนาะก็คงจะวาสนาแม่แอฟทำเอาสาวๆทั้งประเทศเนี่ยอยากจะเป็นแอฟทักษอรเมื่อหนุ่มนนกุลนะคะออกมาเปิดใจอีกครั้งว่าอยากแต่งงานมีลูกมีครอบครัวใช้ชีวิตอยู่กับพี่แอฟจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตแน่นอนว่าในนั้นเนี่ยจะต้องมีน้องปีใหม่อยู่ด้วยและตั้งแต่เปิดตัวว่าคบกันนะคะแต่ยังไม่ขอใช้สถานะแฟนก็ขยันปล่อยโมเมนต์สาดหวานแบบไม่มีพักถ้าเป็นแฟนแล้วจะหวานขนาดไหนคะนนกุลล่าสุดนะคะกาละแมร์พัชรศรีนะคะพิธีกรชื่อดังทนดูความคลั่งรักของนนกุลหลังเห็นลงภาพนี้โผล่คอมเมนต์กลางไอจีทันทีอย่างที่เราเนี่ยทราบกันว่าหนุ่มนนกุลนะคะจะได้จัดทริปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัวแต่งานนี้นะคะคนพิเศษอย่างคุณแม่คนสวยนะคะไม่ได้ไปด้วยโดยวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะหนุ่มนนกุลเนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้งกับชุดฮากามะลุคนี้นะคะน่ารักน่าเอ็นดูไม่ไหวพร้อมระบุแคปชั่นว่า Winter Breathing One Form Hypothermia ปราณฤดูหนาวกระบวนท่าที่หนึ่งตัวแช่แข็งหลังจากโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปทำเอาพิธีกรชื่อดังอย่างกาละแมร์พัชรศรีพิธีกรชื่อดังทนในความโอป้าสุดคลั่งรักของนนกุลไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่ายืนคนเดียวมันก็จะหนาวงี้แหมแหมแหมพี่แม่ช่างรู้ใจหนุ่มนนกุลจริงเชียวแล้วก็มีแฟนๆนะคะแห่เข้ามาแซวในความน่ารักของคู่แอฟนนกุลไม่ไหวนะคะแต่เข้ามาแซวมากมายอาทิเช่นแบบนี้ต้องชวนคุณแฟนไปด้วยนะพี่แม่เมื่อไหร่จะกลับคะถามแทนแฟนเขาว้าวลูกนี้ดูอบอุ่นแบบในบทต้องคอยปกป้องนางเอกแต่สภาพอากาศจริงๆน่าจะเย็นเยือกใช่ไหมคะนนกุลแต่แฟนพี่แอฟแต่งอะไรก็หล่อแล้วเนาะหนุ่มญี่ปุ่นของแม่แอฟพี่แอฟยอมรับว่าเป็นแฟนพี่นนกุลแล้วนะคะติดจรวดเลยนะคะกดไลค์แทบไม่ทันเพิ่งจะไลค์พี่แอฟไปไอจีนนกุลก็เด้งตามมาติดๆเข้านัดกันหรือใจตรงกันคะโพสต์พร้อมกันเลยเงยยังไม่ทันชัดดาแฟนคลับก็ตายเรียบแล้วค่ะอยากเห็นลุคซามูไรพ่อลูกอ่อน
もう少しだけもう少しだけ踏み出せたのなら、そう小さな優しさを分け合えたのなら、ありふれた一日が素敵な日になってゆく。ほら。
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ。